สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสดา แชลแนล นะคะ ตอนนี้รถที่ส่งหลังคาจากลำนาลายก็มาถึงแล้วนะคะ เกือบมืดเลยเนาะนะคะพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วนะ มาถึงเขาก็จัดการเอาลงเลยนะคะ นี่นะคะลาย BlueScope นะคะ สโคป BlueScope เนาะ อันนี้ก็เป็น เชิงชายหรือครอบ น่าจะเป็นครอบนะคะอันนี้ เป็นครอบปิด กันฝนสาดเนาะนะคะ
เอาเข้าไหนเลย
แล้วก็ หลังคาก็มีด้านหลังยาว9เมตร34นะคะ ด้านหน้ายาว5เมตร35นะ5เมตร25เนาะ5เมตร25นะคะ อันนี้ก็ รถก็ได้มาถึงแล้วนะคะ ก็ เตรียมเอาของลงจากรถนะคะ วิ่งหน้าประมาณ3ชั่วโมงนะ เพราะตอนที่ป้าดายังมาไม่ถึง พอป้าดามาถึงท่าพลนะคะ ก็โทรถามลุงเสือบอกว่า รถ กลับออกไปแล้วนะคะ โอ้ยาวมากนะคะ9เมตรเกือบ10เมตรนะคะ เขาก็วางบนไอ้นี่เลยเนาะเขาก็ทำที่เทิร์นแต่ป้าดาไม่รู้ว่า มันจะหย่อนไหม ไม่ตีเนาะมันเขาต่ออ๋อเขาต่อข้างบนยาวเลยนะ ยาวไว้สำหรับใส่ เรียกอะไรอะ สำหรับใส่แผ่นโดยเฉพาะเลยนะคะแต่ใช้รถปิกอัพนะคะไม่ได้ใช้รถ ช่างก็มาช่วยนะคะ เขามากัน2คนนะช่างก็เลยมาช่วยอันนี้ครอบข้างป้าดาคิดว่านะ เดี๋ยววันนี้ ไปถึงป้าดาก็จะถ่ายให้ดูนะคะ เช้านี้ ตอนเช้านะคะก็จะ เริ่มมุงแล้วนะคะ โอ้โหวันนี้ช่างมา 6:30 นะคะ ขยันมากนะคะช่างมาถึง 6:30 นี่ เตรียมจัดพร้อมแล้วนะคะ นี่ก็ ดูว่าจะเอาลงไว้ตรงไหนอะไรยังไงนะคะ อ๋อเขามากันกี่คนอ๋อเขาถามช่างว่าจะเอาวางไว้ตรงไหนนะช่างก็บอกเอาไว้ตรงนี้อุ้ยเขาแบกแบบนี้เลยนะ แล้วอีกคนก็รับท้ายเหมือนเขาชินแล้วนะยาวมากเห็นไหมคะยาวมากเกือบ10เมตรนะคะ
กี้โอเคไหม โอเคไหมพอแล้วตรงนะ
นะคะ โอ้ย
ไม่ใช่ว่า6ไอ้ 12 เมตร 60 พอเนี้ย
เดี๋ยวเราก็จะได้เอาผ้าคลุมหลังคาออกแล้วนะคะเพราะว่าถ้าเรามุงเสร็จเนาะ
โอเค
นะ แล้วเขา ต่อด้วยคานนะคะ พอมุงหลังคาเสร็จก็ต่อด้วยคาน เสือก็ถ่ายให้ดูว่า มุมนี้นะคะ เป็นมุมที่คิดว่าสวยที่สุดละ เห็นทั้งส่วนบนและส่วนล่างนะ พอเราติด เชิงชายเราก็จะมองออกแล้วนะคะ ตอนที่ยังไม่ติดเชิงชายมองไม่ออกนะคะว่าอันไหนคือ ส่วนบนส่วนล่างเนาะ จะคล้ายๆกันหมด โอ้นะคะ โอ้ เขาเก่งเนาะนะคะ คนแรกดึงออกไปนะคะ คนที่สองก็ เข้ามารับ คนแรกก็หมุนตัวกลับ คนหลังก็เดินไปเก็บนะคะ อันนี้เขาส่งของจนแบบว่ารู้วิธีทำทั้งหมดแล้วเนาะ เก่งมากๆเลย นะ อันนี้ก็มีแค่อะไรอะ มีสกรู แล้วมีแผ่นครอบ ครอบข้างทั้งหมดนะคะ โอ้ อันนี้ตัวยาวสุด อันนั้น อันเมื่อกี้5เมตร อันนี้9เมตร เกือบ10เมตรนะ 9เมตรครึ่งนะ โอ้ยนะ เวลายื่นขึ้นนี่ โอ้โห ต้องใช้หลายคนเลยนะยื่น ข้างบนก็รอรับนะ แต่ว่าคงยื่นไปเก็บไว้ข้างบนแล้วค่อยๆ นั่นเนาะ จำนวนแผ่นเท่ากันนะคะ จำนวนแผ่นเท่ากัน เพียงแต่ว่า ความยาวไม่เท่ากันนะคะ ความกว้าง 12 เมตร ความยาว 11 เมตร ที่ประดาลองคำนวณดูนะ 11 หรือ 12 เท่ากันเนี่ยค่ะ นะคะ 16 แผ่นนะคะ ด้านหน้าก็ 16 แผ่น ด้านหลังก็ 16 แผ่น เช้านี้เขาก็จะมาเริ่ม มุงแล้วน่าจะเสร็จครึ่งวันต่อด้วย น่าจะต่อด้วย ทำคานนะคะ คานข้างล่างนะ
ทีละแผ่นนะเนี่ย
ดูนะ
ทีละแผ่นใช่ไหม
ดู
ถึงว่าหนัก <laughs> อืม
เขาดึงออกมาปุ๊บ คนนี้ก็จะบอกว่าพ่อ โอเค แล้วก็หมุน คนนั้นก็หมุนตัวนะคะ ก็เดินตามกันเลย มันก็จะเป็น มันยาวมากนะ เกือบ10 เมตร อุ้ยอ่อนเหมือนกันนะเนี่ย หมดยัง น่าจะเอาทีละ2แผ่น ประดาว่า โอ้สีออกเขียวอ่อน เขียวใส่นมนะคะ สวยไหม
แผ่นนี้9 เมตร
เขียวใส่นม
สีรุ่นใหม่ครับ
ทีแรกนึกว่าเป็นสีเทานะคะ กลายเป็นสี บลูสโครปเนาะ บลูสโครปนะคะ ก็ แค่นี้เนาะของ แค่แผ่นนี้นะคะ กับสกรู ตอกแล้วก็ไอ้ครอบข้าง4ด้านที่3ด้านเนาะ3ด้าน 50,000 กับ 40 บาท
ไม่ชัดอย่าไปเอาตรงนู้นแผ่นนู้น
เฉพาะหลังคาอย่างเดียวนี้แสนแล้วนะ
แผ่นนู้นชัดกว่า
ยังไม่รวม หลังคากับเสาเนาะไปแสนกว่าแสนกว่าแล้วนะคะ เกือบ 110,000น่าจะ110,000 20,000แล้ว ลุงเสือก็ซื้อเพิ่มเรื่อยๆนะคะ ที่นี่ อันนี้เขาก็เริ่มลงแผ่นกันแล้วป้าดายังอัดคลิปเมื่อวานอยู่นะคะ อันนี้ก็มาให้ดูนะคะว่า แผ่นมันยาวมากนะคะ อันนี้แผ่นด้านหน้าก็จะสั้นอันนี้แผ่นด้าน หลังเกือบ10 เมตรนะคะ9 เมตรครึ่งเนาะ บวกแล้วนะคะบวกเผื่อชาย เลยชายนะคะเลยไป10 เซน15 เซนนะคะเลยไป15 เซน หน้าหลังก็คงด้านละ7 เซนครึ่งนะ หน้าอาจจะ7หลังอาจจะ8 เซนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็ โอ้ยังไม่เสร็จนะคะมันลงได้ทีละน้อยมันหนักเหมือนกันนะคะ บอกแผ่นหนักมากนะคะ เนาะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพรุ่งนี้พร้อมมุง นะคะพร้อมมุง หมดหรือยังยังนะคะยังไม่หมดโอ้ยป้าดาคิดว่าหมดแล้วนะคะยังไม่หมด เนาะอันนี้เป็นรูปภาพแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวดาด้วยนะคะนี่นะคะ Blue Scope นะ เสือก็ถ่ายมาให้ดูนะ นี่เป็นภาพ นิ่งนะคะภาพนิ่ง นะคะอย่าลืมนะคะถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวดา Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวป้าดาจะลงคลิปต่อๆไปให้ชมอีกนะคะจะ ลงให้ชมเรื่อยๆนะคะ เพื่อ